โอ้ย
There's something in here with us.
อ้าเดี๋ยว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  smoke screen smoke screen ลงไป อ้าอยู่นี่เหรอ ตาย เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายอ้าตาย อยากได้กล่องข้างล่างเหมือนกันนะ หรือว่าลงไปอ้า กระโดดลงไปสู่ความเวิ้งว้างอันกว้างใหญ่ อ่ะมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ ระเบิด ระเบิด ระเบิดตกสะพานไปเลยสวัสดีค่ะฝ้ายสมาร์ทก็สอนข่าววันนี้เกิดขึ้นกับเกม Resident Evil Revelations 2 คลิปที่ เจ็ด วันนี้จะเป็นการเล่นตอนที่ สี่ นะคะ part แรกก็เป็นส่วนของ Moira กับ Claire ก็จะมาเล่น crowbar กันต่อ ก็เดี๋ยวนี้จะ เออสะสมกระสุนกันใหม่นะคะ ก็เพราะว่าคราวที่แล้วเล่นบอสคือกระสุน Claire หมดเกลี้ยงทุกเม็ดไม่เหลือเลยก็โอเค ก็เดี๋ยวคิดว่าเกมคงไม่ใจร้ายกับเรานะคะ เดา ก็ไม่รู้กันว่าวันนี้จะเป็นบทสรุปยังไง ก็คิดว่าเราคงได้รู้บทสรุปที่แท้จริงตอนที่เล่นลุงแบรี่กับนาตาเลียนะคะ วันนี้อาจจะเป็นการเกริ่นให้เราไปลุ้นกันต่อใน part สองก็เดาเอา ก็เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันดีกว่าค่ะ เย่ อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นตอนที่สี่ part แรกกันค่ะ ตลกมากที่ได้ B ทุกรอบเลยนะ <laughs> ถือว่าปานกลางปานกลาง ตอนที่สี่ Metamorphosis เหมือนจะแปลว่าการเปลี่ยนแปลง น่าจะน่าจะหมายถึงการแปลงร่างของอเล็กแหละ น่าจะผิดพลาดแหละเพราะมันร่างแก่อยู่ใช่ไหมเออ อ่ากลับมาที่อเล็ก and นาตาเลียที่โดนจับตัวมา
You're perfect.
คุณมันสมบูรณ์แบบ คงตั้งใจจะย้ายตัวเองไปอยู่ในนาตาเลีย แน่ๆ
Six months from now,
อีกหก เดือนที่เหลือจากนี้
you're going to awaken as me.
คุณจะตื่นขึ้นมาเป็นตัวฉันเอง
And the world is going to be very afraid.
ในโลกนี้จะต้องหวาดกลัว
So good night, my darling.
ราตรีสวัสดิ์ที่รัก หลับ ให้สบายล่ะ
Sleep well. All this time wasted.
เวลาที่ เสียไปตลอดชีวิต
My whole life has been a prelude to this.
ของฉัน ก็เพื่อที่จะมา
My true birth.
สู่สิ่งนี้ สู่การเกิดที่แท้จริงของฉัน ว้าวว้าวสวนทางกัน
Time to meet the cause of our misery.
ได้เวลาเจอกับต้นเหตุแห่งความ ทุกโศกของพวกเรา จะมาบูกับอเล็กกันเหรอ
What is this place?
ที่นี่มันที่ไหน
Doesn't matter.
ไม่ สำคัญ
Let's find the Overseer.
ไปตามหา Overseer กันดีกว่า เดี๋ยวเริ่มจากเอากระสุนอะไรขึ้นได้ <laughs> เออเอา magnum แล้ว magnum ไม่รู้ว่าอันไหนเยอะเออเดี๋ยว อืมทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้เลย ที่นี่มันดูไฮเทคมากเลยอะไม่อยากจะเชื่อว่าคนงานบนเกาะจะสร้างสิ่งเหล่านี้ได้อลังเวอร์ เทคโนโลยียุคนี้มันทำได้จริงเหรอแต่เขาอาจจะมีเงินไง มีเงินก็เสกได้แหละ อุ๊ย เสียงอะไรโอ้ประตูเปล่าประตู โอ้ลืมไปลืมไปว่าตัวเองไม่ใช่นาตาเลีย
Look at the video feeds.
ดูที่วิดีโอ feed สิ
We've been through most of these areas.
เพราะเราผ่านสถานที่เหล่านี้มาหมด
Been watching our every step.
แล้วเธอเฝ้าดูพวกเรามาตลอดเวลา อ่าฮะ fail แล้วก็ fail fail คือเราเพื่อนที่เราที่ตายไปนะคะ คือเราคน fail อันนี้เหมือนจะเป็นคันโยก เปลี่ยนทางน้ำอ่า
That sluice changed the direction of the water.
คันโยกเปลี่ยนทางเส้นทางน้ำ
Yeah, but where?
แต่วัน ที่ไหนฉันจำที่นี่ไม่ได้
I don't recognize the place.
เราควรที่จะอะลองปล่อยไว้ก่อน แล้วลองไปสำรวจก่อนละกัน ใดๆคืออยากได้กระอ้าเซอร์ไพรส์ใดๆคืออยากได้กระสุนจังเลยค่ะ น่าจะได้สู้กับอเล็กตอนช่วงท้ายตอนนี้น่าจะยังไม่ได้สู้อ่าฮะเข้ามา เอกสาร บันทึกลำดับการการเคลื่อนย้าย การเคลื่อนย้ายจะเริ่มต้นเร็วๆนี้และอัตราความสำเร็จก็ค่อนข้างที่จะสูง สเปนเซอร์ ชายแก่ที่น่าสงสาร คุณใช้เวลาในช่วงปีสุดท้ายพยายามตามหาความลับที่ทำให้อยู่เป็นอมตะได้ และคุณก็ตายขณะที่งานวิจัยของคุณยังไม่สำเร็จ แต่ฉันยังคงดำเนินการวิจัยสิ่งนั้นตลอดมา ร่างกายจะแก่ขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่หนีไม่ได้ แต่พวกเราสามารถหนีความตายของพวกเราด้วยการเคลื่อนย้าย เออจิตวิญญาณความคิดสมองอะไรเงี้ย ไปที่ร่างอื่นแทน ความพยายามทั้งหมดของฉันลงทุนไปกับการพัฒนาและทำให้ระบบเนี่ยมันดียิ่งขึ้น ที่ผ่านมามีงานที่สำเร็จแล้วบ้าง แต่ฉันยังมีอีกมากที่ต้องทำก่อนที่จะพิจารณาว่างานของฉันสำเร็จสมบูรณ์แล้ว และตอนนี้ฉันก็สามารถที่จะยืนยันในบางอย่างได้ตามนี้ หนึ่ง บรรจุภัณฑ์ใหม่ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง และสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอารมณ์ความกลัวได้ สอง หลังจากการเคลื่อนย้ายต้องใช้เวลา หก เดือนก่อนที่การเคลื่อนย้ายจิตใจจะมั่นคง ช่วงเวลานี้ต้องปกป้องบรรจุภัณฑ์อย่างยิ่ง เวลาเป็นสิ่งจำเป็น ฉันต้องรีบทำงานให้เร็วมากขึ้น เอ อ
What do you make of it?
หมายความว่ายังไง คุณกำลังสร้างอะไร
I don't know.
ฉัน ไม่รู้
I just can't figure the Overseer out.
ฉันไม่รู้ว่า Overseer ต้องการอะไร ปลา เอกสาร ความคิดเกี่ยวกับคาฟกาฉันมีความสัมพันธ์ทั้งรักทั้งเกลียดกับเรื่องราวเรื่องนี้ บางทีอาจจะมีความเกี่ยวพันใกล้ชิดกับมันยิ่งกว่าที่ฉันเองยอมรับซะอีก ในเช้าวันหนึ่ง เกรเกอร์ตื่นขึ้นมาเพื่อเจอว่าตัวเองโดนเปลี่ยนร่างกลายเป็นแมลงหน้าตาน่าเกลียด ครอบครัวของเขาตกใจในตอนแรก แต่พวกเขาก็พยายามที่จะดูแลเขา แต่ท้ายที่สุดเขาก็กลายเป็นเหมือนภาระอันหนักหน่วงสำหรับพวกเขา มันก็แค่ปีศาจที่หน้าตาน่าเกลียด เป็นสิ่งน่ารำคาญสำหรับครอบครัว เมื่อเกรเกอร์เรียนรู้ในเรื่องนี้เขาก็ยอมแพ้ไปสู่ความตาย ก่อนที่เขาจะกลายร่าง เกรเกอร์คอยดูแลครอบครัวเขามาตลอด แต่เมื่อเขาไม่มีประโยชน์และเป็นแค่ภาระต่อพวกเขา พวกเขารู้สึกโล่งใจเมื่อเขาตาย ฉันด้วยเหมือนกัน เกิดมาเพื่อรับใช้ในจุดประสงค์บางอย่าง และเมื่อจุดประสงค์นั้นประสบความสำเร็จ ฉันก็เหมือนกันที่จะโดนโยนทิ้งขว้างไป แต่ฉันปฏิเสธที่จะเหี่ยวเฉาและตายไปอย่างเงียบงัน ฉันปฏิเสธที่จะปล่อยตัวเองกลายเป็น monster ที่น่าเกลียด คุณเองก็คงรู้สึกแบบเดียวกัน อัลเบิร์ต เออฮะ อะ ชิ้นส่วนรูบี้ อ้าวกระสุนเฮนกันอันแรก ดีใจมาก อ่า มีให้ทุบสามอัน shotgun ค่ะ shotgun เออ machine gun ค่ะ machine gun อ่ะ ใส่กระสุน อ่ะ ใส่กระสุน เออ ในที่สุด อ่ะ ไปค้างที่แมกนัมต่อไป
How are we gonna get through?
เราจะผ่านมันไปได้ยังไง
There's gotta be some way to reach the other side.
ต้องมีหนทางไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เปล่า อันนี้แน่เลย เดี๋ยวไปลองกดคันโยกกัน โชะ อ่ะ ไหน ได้ยัง <laughs> ไม่ ไม่สะทกสะท้าน ไม่มีการ เอ่อ ขยับแต่อย่างใด หรืออยู่ในห้อง เอ๊ะ เอกสารอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้พลาดเหรอ รายงานของ Neil สจวต ดูเหมือนว่าบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมที่สุดจะเป็นเด็กผู้หญิงเล็กๆคนนั้นสินะ ผู้ทดลองคนอื่นก็มีความเป็นไปได้ แต่ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นมันแตกต่าง มันอีกคนละชั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าเธอไม่รู้สึกถึงความกลัวเลย ไม่แปลกใจเลยสักนิด เมื่อคิดว่าคุณต้องผ่านอะไรมาบ้าง ต้องเจอเหตุการณ์ที่ Terra เกียตั้งแต่ยังเด็ก คนรู้จักของเธอทุกคนโดนฆ่า สูญเสียพ่อแม่ต่อหน้าต่อตาของเธอ หลังจากประสบเรื่องราวที่โหดร้ายพวกนี้ยังเหลืออะไรให้กลัวอีกล่ะ ปัญหาเดียวก็คืออายุของเธอ แต่ปัญหานั้นเวลาจะช่วยดูแลให้เราเอง เธอเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับวัตถุประสงค์ของคุณ อ่า โอเค อันนี้ก็คือเฉลยแล้วว่า นาตาเลียนะคะว่าที่อเดสคนถัดไปแต่คิดว่าคงไม่สำเร็จ เอ๊ะ
There's something on the other side of the aquarium,
มีบางอย่างอยู่อีกฝั่งหนึ่งขอ งอควาเรียม
but I can't make it out.
แต่ฉันเข้าไปไม่ได้ มีรอยลากเลือดอยู่นะ
The floor.
ที่ พื้น
Looks like this aquarium has been moved.
ดูเหมือนอควาเรียมนี้โดนขยับ หนักไปหนักเกิน
It's too heavy.
ไป
There's gotta be a way to make it lighter.
ต้องทำให้เบาขึ้น ทุบสิจ้ารออะไรล่ะ อ่าฮะ ไปรอเลย ได้แล้ว
All right, we're through. Let's hurry.
โอเค พวกเราจะไปได้ รีบกันดีกว่า ลิฟต์หรอ อ๋ออ๋อ
We meet at last.
แล้วเจอกันในที่สุดก็เจอกัน เดินไม่ได้ มีเป็นบาเรียเอาไว้
You came all this way just to say goodbye?
คือมาที่นี่เพื่อที่จะมาบอกพูดบอกลางั้นเหรอ
Oh, I'm touched.
ฉันรู้สึกประทับใจเหลือเกิน เฮ้ยเขายังสวยอยู่เลยเนาะแต่มันจบแล้ว
It's already done. I've conquered fear and earned the right to become a god.
ฉัน ก้าวผ่าน ความกลัวและได้รับสิทธิ์ที่จะเป็นพระเจ้า
Come out from behind that glass so I can choke a god.
ออกมาจากหน้า ออก มาจากกระจกนั่น และฉันจะ <laughs> อะไรนะ
All that remains
บีบคอพระเจ้า
is one final test,
สิ่งที่เราอยู่ก็คือการทดสอบครั้งสุดท้าย
one last threshold to cross.
สิ่งที่คนจะต้องก้าว
Is she even listening to us?
ผ่านให้ ได้ เธอฟังเราอยู่จริงหรือเปล่าเนี่ย กด
My brother's escape was death. And soon,
พี่ชายพี่ชายของฉันหนีด้วยความตาย
it will be mine as well.
และฉันก็จะเป็นตามไปเหมือนกัน โยนทิ้ง โอ้ย
I will share in his fate,
ฉันจะแชร์ชะตากรรมของเขา
and then I will surpass him.
และจากนั้นฉันก็จะ ก้าวข้ามผ่านเขา
What are you trying to do?
คุณพยายามทำอะไรน่ะ จะฆ่าตัวตายเหรอ
Escape.
หนี อ่า มันก็เป็นแค่การแสดงโชว์ แค่นี้เลยงั้นเหรอ ไม่ใช่หรอก มันแค่ มันแค่หลอกลวงเรา เวรแล้วล่ะเวรแล้วล่ะ
Warning. Confidentiality protocols initiated.
อ๋อ
Self-destruct sequence of the facility's upper spire will begin immediately.
จะเริ่มระเบิดตัวเองเร็วๆนี้จ้ะ เวรแล้ว
If you are currently situated in an affected area,
ถ้าคุณ ยังอยู่ตรงไหน
please remain calm.
ให้ใจเย็นๆ
We need to get out of here!
ต้องออกจากที่นี่
And let all the answers die with her? Fine.
Back to the elevator!
กลับไปที่ลิฟต์
Hurry! I am not sharing a coffin with that nut job!
เออ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ เออ ไม่แน่ใจว่าคันโยก หรือว่าโยก ลองโยก โยกไม่ได้แล้ว โอเค จบทางเลือกของเรา จะหนีทันหรือไม่ ไม่ทันลิฟต์ล่วง
Holy fuck!
Holy fuck
There's a passage down below. Find another route.
อันนี้ไง สไลเดอร์ ฟาฟ ตรงนี้ไม่น่าจะมี Zombie นะ น่าจะแค่หนีอย่างเดียว ว้าวว้าว ก็คือไอ้อเล็กมันยิงตัวเองตายให้ระบบรักษาความปลอดภัยมันดำเนินการใช่ไหม อืม Game save ค่ะ มีมาปรับปรุงอาวุธได้ด้วยนะ เราต้องปรับปรุงอะไรไหม เออ เราไม่มีชิ้นส่วนอะไรนะคะ ก็ช่างมัน อ่ะ หรืออาจจะเจอ Zombie เร็วๆนี้ ยัง ยังไม่มี อ่ะ วิ่งและวิ่ง ประตูล็อก อ๋อ เออ เออ ได้ยัง ได้แล้ว หนู <laughs> เออ หนึ่งล็อก ได้สักที อ๋อ Magnum Ammo Case กระสุนไม่มีเลยอ่ะ อ่ะ ลงไปจ้า ตรงด้านซ้ายมีกล่อง เอ้ย อะไรแวบๆ <laughs> Handgun กระสุน handgun Smoke Screen Bottle
Something's wrong.
บางอย่างผิดปกติ
You're right.
โอ้ย
See it, but there's something in here with us.
อ้า Smoke screen Smoke screen ลงไป อ้า อยู่นี่อ่า ตาย เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย อ้า ตาย โอเคค่ะศพแรก ไอ้ Claire ก็ได้สัมผัสความรัก เอ่อจากแมลงล่องหน กันแล้วนะคะเท่าเทียมกันเท่าเทียม อ่ะเดี๋ยวเราติดตั้งระเบิดควันนะคะ แล้วก็ Claire เหรอ ก็น่าจะต้องบูเองอะนะ ใช้ handgun ละกัน หรือว่าลองเอา Moira ตบตบ
Something's wrong.
บางอย่างผิดปกติ เออ
You're right.
เออ
I can see it, but there's something
ลองไหมลองอ่าตายจ้ะเออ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 โอ้โห ไม่เห็นเลยจ้าไม่เห็นเลยอยู่ไหนวะ อ่า
Else is hiding in here.
ได้ achievement อะไรบาง อย่าง
Just keep your eyes peeled and go!
โคตรเปลืองกระสุน แต่ยังอุ้ยเจ็ดนัดเออเปลืองกระสุนจริง เอา hand กระสุน handgun ให้ Claire ก่อน หลักๆก็คือเอา Moira ไปเป็นแทง <laughs> แล้วแค่ยิง ก็พอได้อยู่ก็ทำให้ไปประหยัดขวดเพลิงไอ้ขวดขวดหมอกควัน ตรงนี้ก็น่าจะมีอีกนะ อยากรู้ว่าเอาไฟฉายส่องช่วยไหม โอ๊ะ ช่วยไหม ไม่เห็นเลย อยู่ไหนวะ เอออยู่นี่แหละอ่า Claire ตายแล้วจ้า มันก้าวผ่าน Moira มาเลยวะ เดี๋ยวอาจจะ ปาระเบิดเลยไหมง่ายๆดีจบๆระเบิดบึ้มไปเลยตายอะไรเงี้ยเออ อ่ะเดี๋ยวระเบิดควันก่อน ตัวแรกใช้ระเบิด ควัน
Something's wrong.
ไปเลยจ้า
You're right. Can't see it, but there's something in here with us.
อ่ะสามทีตาย
What else is hiding in here?
มีอะไรซ่อนตัวอยู่นี้อีก
Just keep your eyes peeled.
แค่เปิดตายกว้างๆ <laughs> ก็มองไม่เห็น น่าจะเออ มารา
Hold on!
เชยได้อยู่ สี่นัด อ่ะรีบฟื้นเร็วพี่ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรตามมาอีกหรือเปล่า
Thanks.
แจ้ง โอ้ยเชื่อเชื่อเชื่อเหมือนมีอีกนะ อ่ะประตูจะประตู ไม่มีเอ้ยมือมันเหมือนจะมีอ่ะเอ้ยต้องเป็น Claire อ่ะออกมาแล้วค่ะ อ่ารอเล่นกันหรือเปล่า
Kidding? Fucking emergency exit!
มีทางออกฉุกเฉินที่มันดีมากห้านาที ห้านาที ลงทางไหนล่ะจ๊ะ ทาง
Well, I made it this far!
ฉันมาไกลขนาดนี้แล้วฉันจะต้องรอด อย่าลนอย่าลนไปต่อจ้าทุกคนไป จ้า
We can't let her win!
เราจะไม่ให้เธอชนะ อยากได้กล่องข้างล่างเหมือนกันนะ ควรจะเสี่ยงไหมรอบแรกเสี่ยงก็ได้หรือเปล่า หรือว่าลงไปอ้า <laughs> กระโดดลงไปสู่ความเวิ้งว้างอันกว้างใหญ่ เอ้ยหรือไม่ใช่ทางนั้นหรืออาจจะเอออะไม่เป็นไร <laughs> ตลก
Protocol
อ่าขอบคุณที่เริ่มที่ตรงนี้
If you are currently in an affected area,
Well, I made it this far!
ตลกมาก Claire โดดลงไป เออ
We can't let her win!
หรืออาจจะอ้อมข้างล่างได้เป็นไปได้ไหมนะ เออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองคราวนี้ลองไม่โดดคราวนี้ลองไปตามทางของมัน อ่ะไอเชี่ยอุ้ยบาดเจ็บอยู่ ขึ้นไม่ได้อ่ะงั้นก็ไปเลยก็ได้ อุ๊ยเสียงเสียงเหมือนแมลงนะบ้าหรอ อุ๊ยมีของ เออตรงนั้นมีกล่อง เมื่อมีกล่องแสดงว่าเออมันต้องไอ้ยาระเบิดควันอีกแล้วไอ้นี่เหมือนทำอะไรได้เลยนะ เหมือนจะสำคัญ เหมือนจะสำคัญ เราคิดถูกหรือเปล่า หรือว่าเป็นทางขึ้น อ่า หรือว่าให้ไปทางนี้ เดาว่าทางนี้นะ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นได้ได้ น่าจะอันนี้แหละ ชุบ
Hurry!
เร็วเข้า
I swear to God, I'm gonna survive the fuck out of this!
ฉันจะสาบานต่อพระเจ้าถ้า ฉันรอดจากที่นี่ไปได้อ้าอย่าอย่าทุกคนอย่า ไปต่อจ้าไปตาไปต่อ ด้านซ้ายดูกระโดดได้ ไม่มั้ง ไม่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  โชะ โอะ โชะ ไม่ได้ สองนาทีค่ะ ดูขึ้นได้นะ
Damn it! We need to find a way across!
ต้องหาทางข้ามผ่าน น่าจะน่าจะจบหรือยัง อ่าแบ่งงานกันทำเป็นทีม
Hang tight! I'll figure something out!
อ่า มาแล้วค่ะ คาวบาส พลังแห่งคาวบา อ่ะเปิดทางแล้ว อ่ะทำงานเป็นทีม
You can make it, Claire! Hurry!
คุณทำได้ไหม ไม่ได้ อ่ะเอา Claire มาก่อนละกัน อ่าแล้วก็มาเข็น ต้องมาไขปริศนากันอีกเอาเวละอ่ะได้ไหมน้องดันได้ไหม อ่ะได้ได้ได้ โอเคค่ะก็น่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการหนีหรือยัง ยังมีนับเวลาอยู่งั้นไปต่อ อ่าได้ยัง
The whole place is coming down!
ยัง ยังไม่จบ กระสุนโอ้โห
Race it to the bottom!
รีบวิ่งไปข้างล่างเร็วโอ้โห โอ้ กลัว ซ้ายเอิ่มลองขวาไหมขวาขวาได้ไหม ได้อยู่ ไอ้ย Moira โดนอยู่ Moira ก็ดีที่เป็น Moira นะคะเออไปทางไหนล่ะอ๋อบันไดอยู่นั่น เออจริงๆให้ Moira วิ่งนำหน้าดีกว่านะเพราะ Moira มันเป็นอมตะ เป็นเป็นส่วนใหญ่
Run, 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 run!
วิ่ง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  ไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่ถึงหนึ่งนาทีไอ้ยมาอีกแล้ว เดี๋ยววะ
I'm on my way!
โอ้โหแมชชีนเหลือหนึ่ง <laughs> อ่ะอ๋อช่วยอยู่ช่วยยี่สิบห้าวิ อ่ะไปต่อ ยี่สิบวิ ทางนี้มั้งมนุษย์ศาสตร์สร้างให้เรา มาอีกแล้วเหรอตรงไหนวะ ทางนี้มั้ง ตรงไหน ชิเป่ง เครื่องไปเลยอ่า อ่า อะไรเกิดอะไรขึ้นไม่รอดใช่ไหมไม่รอด โอเค เฮ้ยยังรีบไม่พออีกเหรอ นี่ขนาดเราไม่เปิดกล่องเมื่อกี้เลยนะ คราวนี้เล่นเป็น Claire Claire มีระเบิดควันอยู่ในมือ น่าจะช่วยให้รอดกับแมลงตัวเมื่อกี้ได้ ตรงไหนอ้า อ่ะมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ ระเบิด ระเบิด ระเบิดตกสะพานไปเลย ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่ อ่ะรอบนี้แหละ รอบนี้แหละ อ่ะไปตรงนั้น โอเค เดี๋ยวกลับมาเป็น Moira ดีกว่านะ เอ๊ะ เอ๊ะนี่ก็ทางที่เมื่อกี้เราติดนี่ เวรแล้ว อ่ะตายเลยจ้า สมน้ำหน้า You gonna make it Claire ต้องให้ Claire ติด Claire อยู่ไหน Claire ติดสิบสี่วิ อ่ะมา cutscene cutscene สุดท้าย Moira ว้าย Moira เดียงเหรอ ในขนาดนี้ไม่น่าจะหนีได้ Moira เลือดขนาดนี้เลย
Don't you fucking dare!
ไม่
Moira!
ไม่ล่ากลับไม่ได้ Moira
I'm getting you out of there!
ก็
Claire!
bye bye Moira มันกระโดดกลับไปไม่ได้อะเราก็คงต้องไป bye bye Moira โอเค
God help me.
พระเจ้าช่วยฉันด้วย ขนลุกเลยอะ ซึ่ง Moira น่าจะดูแล้วไม่น่าจะรอด ดูแล้วน่าจะตายนะ Moira อ่าจบแล้วค่ะ เป็นครั้งแรกที่เออก็ B อยู่นี่นะตอนแรกเห็น A อ่ายิงแม่น A นะคะ retry ไปแปดครั้ง เออยี่สิบนาทีในการเคลียร์ skill เหรอ แต่ Moira คือตายแล้วนี่ใช่ไหมอ่ายังไม่มีอะไรจะ up เฮ้ย อันนี้ก็จบ part Claire แล้วจริงดิ อ่า เพราะว่า part ของ Claire เป็น part intro นะคะ น่าจะไปสรุปเรื่องราวที่แบรี่กับนาตาเลีย ก็เดี๋ยว วันนี้ก็แค่นี้ละกันสั้นๆ ไว้ข้างหน้ามาเจอกันต่อ สรุป Moira เดี้ยงค่ะ เดี้ยงมะ น่าจะเดี้ยงไม่น่ารอดแล้วล่ะในจุดนี้อ่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย